ควันขึ้นมาแล้ว
I jump right through your window and you know it.
สวัสดีครับเต้เพื่อนพาซิ่งครับสำหรับวันนี้เลยนี่ขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อยทำรายการมาปีกว่านะครับเพิ่งจะมีเสื้อตัวแรกเป็นของรายการของเราเองนะครับเพื่อนพาซิ่ง collab กับ Custom Garage ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยก็ต้องขอบคุณบอสตอมนะครับจาก Custom Garage กระทุ่มแบนด้วยนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนเสื้อตัวนี้นะครับให้เราเพื่อนพาซิ่งกับ Custom Garage collab กันใครที่อยากได้ติดตามไปถึงท้ายรายการนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมีมีเสื้อมาแจกนั่นแหละแต่ยังไม่รู้ว่าจะแจกด้วยวิธีไหนนะเดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันวันนี้เป็นโอกาสดีอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ผมได้กลับมาหาเพื่อนสนิทของผมอีกหนึ่งเทปที่ต้องบอกว่าเจ็ดเคแม่งรอจนแม่งหลับ <laughs> เอาอย่าเสียเวลาเดี๋ยวคุยกันเลย
เอ้า เอ้าเหี้ยตายแล้วเหรอ
เจอเจอแดดไม่ได้เอาสวัสดีครับ
ทำไมบอกสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ แนะนำตัวเลย
ผมอาร์ตทอซิ่งอยากวิ่งชิงนะครับ
อาทอเส้นอยากวิ่งคลิก
โอ้รอนานเลยไอ้เหี้ยโคตรนานเลย
<laughs> มัวแต่เหลาเรื่องเสื้อมึงดูเสื้อกูซะก่อนขอกู
โหยเสื้อเท่อะ
ขอกูโชว์หน่อย
โหยอยากได้มั้งอะ
ไอ้ต้อมเพื่อนเราตั้งแต่สมัยมอหยามเออต้อมทำให้ต้อมทำให้เดี๋ยวติดรถมาฝากรอบหน้า
ไอ้ต้อมโอ้โห สวยเลย ได้เลยครับผม
อันนี้เสื้อเพิ่งเสร็จมันมาขอเฮอหน่อยขอเฮอหน่อยอ่ะวันนี้เรามีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนอาร์ตอีกรอบหนึ่งนะครับครั้งที่แล้วเราถ่ายสามประตูของอาร์ตไปตอนนั้นเป็นคันไหนคันนี้คันนี้นี่
อ๋อ คันนี้แต่เป็นสีเขียว
อ่ะ
แต่วันนี้ทำใหม่เป็นสีเหลือง
ทำไม เดี๋ยวก่อนแค่รถเปลี่ยนสีแล้วมึงให้กูมาถ่ายใหม่เพื่อ
โหหลายอย่างเลยนะวันนั้นทำไปใช่ไหมแม่งเครื่องเต็มเลยใช่ไหม
อ่ะรอบที่รอบที่แล้วที่เรานั่งสำหรับใครที่เคยดูเราเอ่อ อี พี ของอาร์ตอยู่นะครับ
อ่าฮะ
รอบนั้นก็แรงแล้วนะ
รอบนั้นก็แรงใช่ไหมแม่งเดินไปขับลุยฝนไปนะขับเอาไปขับเล่นดันเจอฝนตกหนักเลย
เดี๋ยว
น้ำแม่งเข้าเครื่องพัง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอย้อนแป๊บหนึ่งตอนนั้นตอนนั้นเป็น body นี้แต่ว่าเป็นสีเขียว
บอดี้นี้สีเขียวครับ
เครื่องยนต์ทำอะไรบ้างรอบนั้นรอบนั้น
ก็ทำทุกอย่างเหมือนกันเลยเต็มสามร้อยมา
เครื่องเต็ม เวลาดีสุดตอนสีเขียวอยู่เท่าไหร่
ตอนนั้นหรอยังไม่ได้ไล่มันก็วิ่งสิบสองกว่านะ
สิบสองกว่า
ใช่
อ่าแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ใช่ อุบิเหตุไปขับลุยฝนแล้วเอ้ยไปขับเฉยๆแหละแล้วเจอฝนตกลงมา
อ่า
เราก็คิดว่าไม่เป็นไรใช่ปะแต่ฝนมันตกหนักเรามันเจาะท่อท่อดูดอากาศตรงเนี้ย
อืม ท่อดัก อ่าอ่าอ่า
เราก็ไม่ได้ทำอะไรมาแล้วก็มาจูนอีกทีการขาดแต่มาเช็คแล้วว่าน้ำเข้า
คือวันแรกอะที่กลับมาจากคืนนั้นอะก็ไม่รู้ว่าน้ำเข้า
ใช่ใช่ใช่เราคิดว่าไม่เข้าไง
อ่า
เราลุยไปแล้วเราก็มาจอดแต่มันไม่ทันแล้วมันคงดูดเข้าไปแล้ว
น้ำมันไม่ได้ท่วมใช่ไหม
ไม่ได้ท่วมแต่มันดูดเข้าแล้วแต่ตกแรงมาก
แค่ อ๋อ
ลุยไปแป๊บนึงอ่ะ <laughs> ก็เลยพัง
แล้วหลังจากนั้นที่เอามาจูน
แล้วก็มาจูนใหม่จะตามจะเอามาลงวิ่งงานอะไรไม่รู้แล้วก็ดันระเบิดไปก่อน
เครื่องเอาเครื่องระเบิดเลยเหรอ
ระเบิดเลยการขาดเลยเพราะว่ามีน้ำ
เจ็ดเคคาไดโน่เหรอ
คาเดโน่เลยพังคาเดโน่เลยเล็ยพังเลย
เจ ด น่าเสียเมียด่าไหม
เออแม่งก็เสียคือเสียดายอะรถเราเพิ่งประกอบมาเหมือนตอนทุกวันนี้เหมือนประกอบปีละเครื่องเลย <laughs> ปีละเครื่องปีละตัวแม่ง
ไม่เป็นไร entertain ลูกค้า
พังโดยแบบแม่งไม่ได้แบบพลีชีพโดยแบบยังใช้ไม่คุ้มเลย
ยังไม่ทันจะได้แข่งอะไรเต็มที่เลย
เออสองสามตัวแล้วพังที่แบบไม่คุ้มอ่ะนี่ก็
อ่า
เดี๋ยวรอบนี้ก็ ตอนเนี้ยประกอบใหม่ทำขึ้นมาสามร้อยทุกอย่างทำใหม่หมดลูกก้านแคมเคิมอัพทุกอย่างทำหมดแล้ว
คือตอนนี้ step ก็คือเต็มเต็มกว่าเดิมอีก
ไปมาเดิมอีกก็สามร้อยม้าแต่ว่าทีนี้กระแส
อ่า
Honda ขับสี่มาอีกเดี๋ยวขึ้นเครื่องเทอร์โบปีหน้ามาถ่ายเลยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาใหม่
เดี๋ยวขึ้นเครื่องเทอร์โบอีกตัว
วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องคันนี้เรายังไม่ทันจะจะจะไปถึงไหนกันเลย มี step ใหม่อีกแล้ว
มี step ใหม่ตอนนี้ก็สั่งเครื่องมาแล้วสั่งเกียร์ขับสี่มาแล้วเดี๋ยวเตรียมประกอบเครื่องที่ไป
ก่อนจะข้ามไปเรื่องขับสี่เอาคันนี้ก่อนที่บอกว่าคันนี้เต็ม ข้างในมีอะไรบ้างลูกก้านของอะไรมั่ง
ลูกแปดแปดโหให้พี่เอกวีโฟจัดให้หมดเลย
เกือบง่ายๆชุดใหญ่พร้อมแข่ง
ชุดชุดใหญ่ใช่เกียร์เกอร์ยืดหมดแล้วหนึ่งสองสี่เรียงหมดแล้วอะไรเงี้ย
หนึ่งสองสี่เรียงแล้ว
หนึ่งสองหนึ่งสองยืดเกียร์สี่ เอฟ เอ็น ทู ที่เขาเรียง เอฟ ดี ทู เนี่ยเขาเรียงให้หมดเลย
อ่าอ่าอ่าอ๋อ
ใช่คัสสองแผ่นแล้วก็ แล้วก็แคมเคิมทุกอย่างอะสปริงวาล์ว retainer วาล์วแคมหลายตังค์อยู่
เห็นได้ข่าวแคมหลายตังค์นี่ กระซิบได้ว่าเมียไม่อยู่หรอกเมียไม่อยู่หรอก
แคมซื้อมาสี่ห้าหมื่นนะ
เท่าไหร่ โอ้ยเฉพาะแคมสี่ห้าหมื่น
เออใช่ก็ทำไปแล้วแหละคือเขาให้ทำอะไรก็ทำท่อลงท่อร่วมลิ้นเลิ้นเปลี่ยนหมดทุกอย่าง
ก็หลังจากที่เครื่องพังวันนั้นจนถึงวันนี้ step นี้ใช้เงินอีกเท่าไหร่ประมาณ
โหก็ใช้ไป น่าจะทำอีกแสนสองแสนอยู่นะที่ทำไปใช่ตอนนั้นแสนสองแสนอะ
แสนสองแสนใช่ไหม จากความเอาพูดกันแบบตรงๆก็คือความเลินเล่อของเราเอง
เออเราประมาทเรา
ก็เหมือนบอกให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนใช้รถทางบ้านด้วยแหละ
นะ ไอ้ว่าเล่นรถมาตั้งนานแล้วเนี่ยยังพลาดเลย
นะมัน
แบบเราก็ขี้เกียจไงแม่งเออลุยไปนิดหนึ่งที่ไหนได้กับกับพังเนี้ย
คงไม่เป็นไร อ่า
ใช่ก็เลยต้องทำใหม่พอดีทำใหม่แล้วเราก็เฮ้ยงั้นทำ body ใหม่เลยทำสีทำสลูปเปลี่ยน
อืม
look ใหม่อะไรเงี้ย
รอบที่แล้วภายในไม่มี
ใส่อ่าใส่ภายในตุ๊กใช่ใส่ภายในใหม่คราวนี้ใส่ภายในแล้วใส่ภายในตุ๊กแก
เราลื้อเกี้ยง ใช่ไหม มีภายในตุ๊กแกเดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วกี่ตังค์ก็ไม่รู้ภายในตุ๊กแก
โหก็ก็หลายบาทอยู่นะ
หลายตังค์ใช่ไหม
ไม่เพราะว่าเราคิดว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะไม่ทำ เอ็น เอ แล้วไง
อืม
พอถ้าพอทำเทอร์โบห้าหกร้อยม้าภายในครบก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ายังเป็น
อ่ามันต้องมีน้ำหนักถ่วงไว้บ้าง
ใช่แต่ถ้าเป็น เอ็น เอ เนี่ย มันจะต้องใส่ภายในไม่ได้
อ่า
แต่ในกรณีเนี้ยเราเป็นเทอร์โบก็สบายแล้ว
อ่า
แล้วเดี๋ยวก็ขึ้นเกียร์ขับสี่รอไว้แล้วก็ดูแนวทางเดี๋ยวค่อยอะไรก็ว่าไปต่อย
โปรเจกต์เนี้ยโปรเจกต์เนี้ยจะเริ่มทำเมื่อไหร่โปรเจกต์เทอร์โบเนี่ยขับสี่เนี่ย
เทอร์โบก็เริ่มแล้วเริ่มประกอบเครื่องอยู่ ส่งเนี่ยเพิ่งเครื่องเพิ่งมาที่ที่ฟิล์มเอ็มพายจัดให้
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ทำกันคืออย่างรถคันนี้เดี๋ยวทำทำก็มีฟิล์มเอ็มพายเขาเขาจัดเรื่องอุปกรณ์หลายๆอย่างเลยแล้วก็อิงเจอร์อิงเจเตอร์คิงดูแลแล้วก็ที่เอกวีโปรประกอบ
ถามก่อน อารมณ์ไหนจากรถขับสอง เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ ไปเทอร์โบมันไม่แปลกแต่จากขับสองไม่เป็นขับสี่เนี่ยมันอารมณ์ไหน
ขับเพราะว่ามันขับดีมากแต่เราก็ยังไม่รู้นะจะเป็นยังไงก็ก็รอดูอีกที
ยากไหมในการทำคุยคุยกับฟิล์มยัง
ก็คุยแล้วแต่ว่าของผมอาจจะเป็น step นี้ก่อนทำเป็นขับหน้าเทอร์โบก่อน
อ่าฮะ
ใส่เกียร์ขับสี่รอ
แล้วอุดเหรอ
คือผม อุดก่อน
อ๋อ
อุดก่อนคือมันมีชุดอุดเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะดูแนวทางเพื่อนเราก่อนว่าคันที่มันเสร็จออกมาเป็นไง ที่เหลือเราทำต่อเนี่ยมันไม่ยากแล้วเราจะใส่เพลากลางใส่ชุดประคองเฟืองทงเฟืองท้ายเลยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก
อันนี้คือเป็นของตรงรุ่นเลยสั่งจากนอกมาเลย
ใช่มันตอนนี้มันมีทำมาให้หมดแล้ว
อื
มีมีทำมาให้หมดแล้ว
ม
ก็เดี๋ยวต้องให้ฟรีมาจัดการให้ฟรีแวมไพร์นะแล้วก็พี
อ่าอ่าอ่า
Injector King ดูดูแลให้เพราะพีพีก็เป็นคนทำให้ก็แต่ว่าขอโปรเจกต์นี้เอามาก่อนห้าหกร้อยม้าขับหน้า
อ่าน้องพีเรา เทอร์โบอะไร เลือกไปยัง
โทโบก็น่าจะใช้เป็นเดี๋ยวก่อนนะ ทีทีเอ็กซ์
ไปที่ อ๋อ จี ทีเอ็กซ์
ใช้ ทีทีเอ็กซ์ใช่สามห้าแปดสองหรืออะไรเนี่ย
จี ที เอ็กซ์ ขับหน้าจะเอาห้าหกร้อยก่อนตอนนี้เบื้องต้น
ใช่
แล้วมันจะออกได้ไหม
ทีนี้ก็ต้องลองดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไล่มาไล่แบบจูน boost ตามเกียร์ก่อน
อืมเดี๋ยวนี้กล่องมันฉลาดแล้วเนาะอืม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 
เกียร์หนึ่ง boost ศูนย์จุดสี่อะไรเงี้ยแล้วเกียร์สี่ค่อยไป boost เต็มอะไรเงี้ย
เพราะเราต้องบอกกันอย่างนี้นะครับทำไมผมถึงต้องถามอาร์ตว่ามันออกได้หรือเปล่า คิดง่ายๆอ่ะรถเดิมอ่ะ ตอนนี้เป็น เอ็น เอ มีอยู่สามร้อยกว่าตัว ถ้าออกเต็มๆมันยังฟรีเลย
ใช่ใช่ใช่
ถูกป่ะ แล้วเจอเทอร์โบเข้าไปอีก แรงม้าคูณสองจากสามร้อยเป็นหกร้อยเนี่ย โอ้โห
ใช่แต่มันก็ขี่ยากใช่ขี่ยากต้องเซ็ตช่วงล่างอีก
ถ้าแม่ง มัวแต่ทำเครื่องอย่างเดียวอ่ะ ถ้าไม่ได้มาเซ็ตช่วงล่าง เกียร์หนึ่งมาอยู่อย่างเงี้ย
ใช่
ก็อยู่ที่ตัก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 
ใช่แรงแต่ไม่ไป
ทีนี้ก็อยู่ที่สูตรของน้องฟิล์มกับน้องพีแล้วใช่ไหม่ว่าจะไปถึงฝันกันไหม
ใช ใช่ครับว่าช่วงล่างเขาจะไล่ยังไงส่วนเครื่องก็เดี๋ยวให้พี่เอกวีโปรดูแลไป
เอาง่ายๆว่าไม่ใช่เครื่องตัวนี้แน่นอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นเครื่องใหม่ขึ้นเครื่องใหม่
เย็ดเค เครื่องใหม่มันเพิ่งจะเสียตังค์ทำไปนะยังไม่ทันจะได้วิ่งสักงานเลย สั่งเครื่องตัวใหม่มารออีกแล้ว
ตาม ตามเขาตามเขาตามเขา
ห้าหกร้อยม้าใจที่หวังไว้อยากเห็นสักเท่าไหร่
เนี่ยไม่เกินหกร้อยหรอกห้าร้อยห้าสิบเก้าแล้ว
เวลาเวลาเวลาเลย
เวลาหรอยังยังยังไม่คิดถึงเวลาคิดถึงแรงม้าคิดถึงทุกอย่างออกมาขับแล้ววิ่งได้ตอนนี้ไม่ได้หวังเวลาแล้วหวังความเป็น
อืม
street use ขี่ใช้งานบนถนนได้
อืม
แอร์เย็นแท่นเครื่องไม่แข็งเกินภายในครบขี่ได้อะเอาให้มันเป็นเหมือนแบบ complete car ถึงมันจะเป็นสามประตูบางคนจะมองว่าเฮ้ยแม่งต้องทำแข่งเดียวเราแต่คอนเซปต์รอบเนี้ยต้องเป็น complete car เหมือนแบบอยู่ๆเฮ้ยวันนี้มีงานโชว์รถที่นู่นที่นี่บางส่งบางแสนเราขี่ไปได้เลย
อืมอืมอืม เฮ้ยไปกินข้าวเขาใหญ่กันนู่นนี่นั่น
เออต้องไปได้ต้องไปได้โอเคแล้วมาแข่งก็ค่อยเราค่อยมาไล่อีกที
อ๋อ คือแม่งต้องแรงด้วยสวยด้วยและใช้งานจริงได้ด้วย
ใช่ผมต้องการงั้นถึงเวลาอาจจะให้มันมันวิ่งสิบสองอยู่แล้วแหละอาจจะวิ่งไม่หนี เอ็น เอ นะ เอ็น เอ บางทีมันไล่ดีๆมันก็สิบสองใช่ไหม
อืม
หรือว่าแรงม้าถ้าขับหน้าได้จริงๆนะสิบเอ็ดปลายผมก็พอใจละ
อืม ส่วนเรื่องของสับขับสี่เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อน
ใช่
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่คือคือทำมาทำแน่แต่ทีนี้ก็ดูว่า ทิศทางจะเป็นทางไหนเพราะมันจะมีรถเพื่อนๆเนี่ยไล่ๆเสร็จกันออกมา
คือคือทำทำพร้อมๆกันนี่แหละ
เพราะ
ค่อยๆทำกันค่อยๆทำกัน
ใช่แต่คือของเราเสร็จเช้าเราก็จะประกอบเครื่องอีกกว่าจะมาขึ้น
อือหือ
ชุดท่อชุดอะไรอีกแล้วก็เรื่องขับสี่เดี๋ยวเราก็จะเห็นคันที่เสร็จออกมาเป็นไงเราก็จะมีแนวทางต่อแล้วเพราะ
อือหือ ฝากบอกน้องฟิล์มหน่อย เสร็จแล้วขอถ่ายก่อนได้ไหม
ได้เลย <laughs> เดี๋ยวต้องไปบอกมันของมันเยอะ
เออเดี๋ยวขอน้อง เออ เออฟิล์มฟิล์มต้องให้พี่ถ่ายแล้วแหละ
ที่ที่ฟิล์มกับพีเนี่ยรู้สึกจะมีข้อออกมาหลายคันเลย
อ่าคือเอาแน่ๆเนี่ยสองคนนี้เขามีแน่ๆแล้ว
ใช่
ฟิล์มเอ็มพายกับ P Injector P Injector King
ใช่ ขับสี่เนี่ยมีออกแน่นอน
อ่าตามด้วย Art Sourcing คือแน่ๆ ต้องเห็นแน่ๆ และสามคันในบ้านเราที่เป็นขับสี่
ใช่ใช่มันก็ตามตามตามกันออกมา
เจ็ดเอาจริงว่ะ เอางี้ใครดู อี พี นี้อยู่นะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี ของ Art Sourcing นะ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้อาร์ตหน่อยวะ ให้น้องฟิล์มให้น้องพีด้วยว่า แม่งคือแม่งแม่งฉีกทุกกฎเกณฑ์แล้วอะแบบสามประตูมึงจะไปขับสี่กันแล้วมึงแบบ เชี่ยพวกมึงแม่งแม่งสุดจริงอะแบบเฮ้ยเป็นกำลังใจให้เขาหน่อย
ช่วยมาทำท่อด้วย ช่วยมาทำท่อด้วยได้หาเงิน
<laughs> ไอ้
ได้หาเงินมาทำรถ
แม่งขายของเก่งยิ่งหายเลย
<laughs> ทำท่อ
พูดถึงเรื่องท่อ
อ่าฮะ
เมื่อกี้ตอนสตาร์ทเครื่องตอนที่เราไอเดินหน้าถอยหลังเข้ามาจอดตรงนี้กันอะได้ยินเสียงทำไมเดี๋ยวมันดังเดี๋ยวมันเบามันเกิดอะไรขึ้น
อ่าฮะ ก็ทุกวันนี้ของเราก็จะเด่นในทำเรื่องของท่อเปิดปิดวาล์วนะฮะเราจะทำในซุปเปอร์คาร์ sport car Euro car
อืม
แต่ผมก็คิดว่าเฮ้ยรถซิ่งเนี่ยเราก็ต้องทำได้ดิเพราะว่าด้วยความที่มันเครื่อง
อืม
K เนี่ยถ้าสตาร์ทกลางคืนอ่ะมันดังมากนะครับ
ดังอ่า
เราก็เลยเอาระบบวาล์วปิดเปิดที่ทำใส่ในรถสปอร์ตหรือว่ารถซุปเปอร์คาร์เนี่ยมาใส่ซึ่งผลออกมาใช้ได้เลยดีซิเบลเสียงไม่เกินนะ
จริงเหรอ
ดีซิเบลไม่เกินเลยเวลาปิดเนี่ยขับปิดวาล์วเนี่ยขับยังคุยรู้เรื่องแต่มันจะไม่แรงแต่ว่ามันขี่ไปได้เลย
คือมันถูกอั้นไว้อยู่
ใช่
อ๋อ
แล้วก็เวลาเปิดวาล์วมันก็จะดัง
คือเอาง่ายๆเรากำลังจะบอกว่าเราเราเรา adapt จากพวกรถซุปเปอร์คาร์ที่ที่เราเคยเห็นกันอยู่ตามคลิปตามทั่วไปต่างๆเนี่ยอ่า
ที่เขามีใช่ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อป้องกันในมลภาวะทางเสียงด้วยถูกไหมแต่เราเอามาทำในรถซิ่งไม่ว่าจะรุ่นไหนเราก็ทำได้แล้วตอนนี้
ใช่ครับใช่ครับ ทำได้ทำได้หมดทุกคันครับ
เย้
ตอนนี้นะครับเราก็จะปิดวาล์วท่อมันก็จะเงียบนะครับเดซิเบลของเสียงก็จะไม่เกินมาตรฐานที่กำหนดนะครับ นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดวาล์วนะครับ
แพงป่ะ
ใช่
ทำแบบนี้แพงป่ะ
จริงๆไม่แพงมากนะเทียบเทียบกับของที่เราใช้เงี้ย
อืม
สมมุติท่อนอกหลายๆแสนอ่ะเราทำราคานิดเดียวเอง
อืม
ร้านผมจึงมีแบบรถรถรถแบบ Euro car มาทำท่อเปิดปิดมาตรงมาแตงอะไรเงี้ยมาทำกันเยอะ
อืม
บี เอ็ม บี เอ็ม มาทำเยอะหรือรถสปอร์ต Lambo ยังมาทำเลย
อืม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 
ใช่มาทำเปิดปิดวาล์ว อาร์ สอง อาร์ สามห้า อะไรก็ได้หมดที่มาทำกันนะฮะก็มี
อืมใครที่ติดตามเพจของ Art of Sing ก็จะเห็นนะครับว่าจะมีพวกซุปเปอร์คาร์มีรถ่
ใช่ ใช ใช่ครับ
แพงๆครั้งที่แล้วที่เรามามีรถมาจากลาวใช่ไหมอะไรนะ
อ๋อมีรถส่งมาจากลาวใช่ใช่ใช่
พวกอะไรมาส่งมาเซอะไรนั่นนั่นยังมากันแบบอ่า
ใช่ ใช่ครับก็มาใช้บริการกันอยู่นะฮะ
แล้วในเรื่องของงานหน้าร้านตอนนี้มีอะไรบ้าง
ก็เรื่อยๆนะฮะก็งานหน้าร้านก็จะเหมือนเดิมอยู่ก็จะเป็นอิงทำแนวรถพวกนี้แล้วก็รถซิ่งด้วยรถซิ่งตอนนี้ก็มาทำทุกรุ่นนะ เอฟ อี City พันอะไรทำหมดครับ
คือเป็นเรื่องท่อไอเสียอะไรมาเลยเราจัดการให้หมด
งาน header ใช่แล้วก็มีจูน มีจูน อี ซี ยู เดิมนะฮะรถเนี่ย
อ่ะตอนนี้รับจูนแล้ว
จูนครับก็จูนในส่วนของพวก Euro car
อือหือ
sport car Porsche บี เอ็ม เบนซ์อะไรเงี้ยเราจูนส่วนรถ
อือหือ
eco car เนี่ยก็จูนอยู่แล้วนะครับ
อีโคคาร์เริ่มต้นที่เท่าไหร่
eco car ห้าพัน
เริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทนะครับอีโคคาร์อ่าแล้วส่วนพวกรถยุโรปอ่ะ
ใช่ ใช่ รถยุโรปก็เริ่มประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดขึ้นไป
ประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นแปด
อยู่ที่รถแล้วก็ในการใช้ dyno เพราะว่าบางคันมันเป็นรถขับสี่ dyno ก็แพงขึ้นไป
อ๋อ dyno ขับสอง dyno ขับสี่
ใช่ครับ
อ่า
ใช่
ก่อนจะจากกันไปให้ฝากถึงผลงานถ้าสมมุติว่ามีงานภายในปีนี้หรือต้นปีหน้าก่อนที่เราจะเป็น K Turbo
ครับผม
ฝากผลงานคันนี้หน่อย
อ๋อยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยครับก็เอาไปวิ่งเล่นเป็นสีสันอะไรเงี้ยครับก็ได้วงการก็สนุกขึ้น
อ่า
เอ็น เอ เนอะมันก็ขับสนุก
กลับมารันวงการเหมือนเดิมเตี๋ยวเป็ดต้องมา
ใช่เตี๋ยวเป็ดสายหนึ่ง
พูดถึงเตี๋ยวเป็ดอยากกินเตี๋ยวเป็ดเลยไหนๆเรามาวันนี้แล้ว
<laughs> อีกหน่อยเหรอ
ต้องเอาดิ
อ่าโอเค
ก็เขาบอกว่าก็บอกแล้วว่าครั้งนี้มัน step ใหญ่กว่าครั้งที่แล้วหน่อยนึง
โอเค
วันนี้ขอสักสามเกียร์
จัดไป
สามเกียร์แบบเน้นๆเลยนะ
ได้เลย
เมื่อกี้บอกเกียร์เรียงมาแล้วใช่ป่ะ
อ่าฮะ
เกียร์เรียงมาแล้วทำมาแล้วมันต้องมีความพิเศษในเกียร์แหละ
อ่าฮะ
อุบไว้ก่อนใครอยากรู้ไปดูท้ายคลิป
โอเค
ลั่นๆสามเกียร์เพื่อนจัดไว้นะ
ได้เลยครับ
ฝากด้วยนะครับใครสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี Art Housing นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ อี พี นี้ อี พี นี้หน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือโปรเจกต์นี้มันค่อนข้างจะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงคงคงเป็นเหมือนผมอะว่า มันทำได้จริงเหรอวะ แล้วทำไมมันต้องเป็น สามประตูขับสี่ทำไมมันทำไมมันต้องข้ามกันไปข้ามกันมาไปหมด วันนี้แหละเอ้ยไม่ใช่วันนี้เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวอาจจะทำให้ดูแล้ว
ครับผม
พร้อมกับพรรคพวกของเขาที่อยู่ในละแวกเตี๋ยวเป็ดสายหนึ่งเอง
ครับผม
เนาะ อี พี นี้เดี๋ยวเต้กับอาร์ตขออนุญาตไปซิ่งกันก่อนขอดูหน่อยว่าสามเกียร์คันนี้เนี่ยสามร้อยกว่าม้า เอ็น เอ
เดี๋ยวต้มน้ำก่อน
มันจะแจ๋วสักแค่ไหน
เดี๋ยวไปต้มน้ำก่อน
ทำไมอ่ะ
เอากินก๋วยเตี๋ยวไงต้มน้ำก่อน
<laughs> ไม่ต้องรอเดี๋ยวเราเล่นกันเลยดิบๆไปเดี๋ยวไปลุยกันเพื่อนพาซิ่ง
<laughs> โอเค เตี๋ยวเป็ดเหรอ
อ่ะเตี๋ยวเป็ดสายหนึ่ง
หิวหิวหิว
ขอดูหน่อย เค ยี่สิบสี่ step ใหม่เป็นไงบ้าง
โอเคจัดไป
ไปอาร์ตพาซิ่ง
โอ้โหติดรถพอดีเลย รอร้านก๋วยเตี๋ยวทันนะ
โอ้ย
เลย
ไหนมึงบอกว่าออกเกียร์สองไม่แรงไงไอ้เหี้ย วันนี้ออกตัวเกียร์สองเย็ดแค่
เอาตัวเกียร์สองยาวแล้วก็ยาวอีกเลยไงขี่ง่ายดี
มันแล้วครับท่านผู้ชมมันแล้วครับท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยแม่งแม่งสะเดาเลยไอ้เหี้ยเรียกสะเดาโอ้โห ปกตินี่ถ้าใครเคยดูนะครับปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่อาร์ตทุกคนแหละมันจะต้องออกเกียร์หนึ่งแต่วันนี้เราคุยกันมาเมื่อกี้ในก่อนก่อนที่เราจะกด
อ่าฮะ
record เนี่ยเราบอกว่า พละกำลังมันจะพอหรือเปล่าเราก็ไปขิงอาร์ตไว้สักหน่อยหนึ่งว่าเฮ้ยเกียร์สองมันออกได้จริงเหรอวะอาร์ตนี่โชว์ให้ดูกันจะๆเลย
ออกได้ออกได้แล้วยาวแล้วกลายเป็นออกเกียร์สองเนี่ยโอ้ยพอดีเลย
เอ้ย ยาวๆเลย แล้วรถแม่งเดินที่ผ่านเลยเมื่อกี้
รถ รถมันฟรีน้อยแล้วมันก็เดินไปเลยถึงหนึ่งสองหนึ่งจะยืดแล้วสองจะยืดแล้วแต่กับ
อ่า
กับคันนี้แปลกมากเลยพอสองแล้วใส่สองแล้วออกเนี่ยเกียร์แม่งยาวแบบพอดีเลยอ่ะ
อ่า จังหวะมันพอดีกันใช่ไหม
ใช่ใช่ขับสนุกไปเลยครับ
เย็ดแค่
ก็เลยออกสองตลอดเลยตอนเนี้ย
ช่วงนี้เราออกสองเลยแล้วในสนามอ่ะ
ออกสอง สนามก็สอง
ในสนามก็ออกสอง
ใช่เพราะวันนั้นไปวิ่งเทพนครพอออกสองอ่ะโอเคเราเราดูว่ารถคันอื่นเราวิ่งเราวิ่งได้ดีเลยมันแบบทั้งฟรีทั้งอะไรมันแบบพอดิบพอดีเลย อะไรเงี้ยใช่ไม่ต้องแต่งตัวเยอะมันก็ไปได้เลย
อ๋อ อ๋อไม่ต้องแต่งตัวในอ่าเสียเวลาแต่งตัวนานเออนี่เลยดีกว่าเกียร์สอง
ใช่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 เพื่อน
เดี๋ยวโล่งๆขอออกสองลั่นๆนักคิงได้ไหม
อ๋อได้ได้ได้
มาขอสองไปเลย เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเกียร์เนี่ยจังหวะเข้ามันสองจริงนะนี่ใส่สองรอ พร้อมพร้อมพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะโอเค
พร้อมเกียร์สอง
อุ้ยลืมเปิดท่อ
ลืมเปิดท่อ <laughs>
เดี๋ยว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 
อ่า เดี๋ยวดูกันเกียร์สอง
รถนี่
โอ้รอบแม่งโคตรติดเท้าเลย ควันเข้ามาแล้ว เย็ดแค่ ออกตัวเกียร์สองเครื่อง เอ็น เอ เป็นไงเล่าดูดูควันที่แม่งเข้ามาในรถดิเชี่ยโคตรเดือดโคตรเดือด
เลยร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเหี้ย
โคตรเดือดกลับอีกรอบนึงเดี๋ยวจะถ่ายในรถให้ดูเลยว่าเราออกเกียร์สองกันจริงเดี๋ยวให้ดูรอบเครื่องด้วยเฮ้ยเจ๋งว่ะ ชอบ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 
อ๋อ ไล่ควันเหรอไล่ควันเหรอ
เราต้องไล่ควันกันหน่อยแล้วนะครับนี่ขนาดออกตัวนี่เราไม่ได้
ควันเยอะ
burn ยางกันนะ เชี่ยแม่งมาว่ะแล้วเกียร์เกินมันเข้าแบบนะไม่เสียจังหวะไม่อะไรเลยอ่ะ
ได้มันมันมันโอเคเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะลดกล้องลงมาให้ดูนะ มันมันเดี๋ยวลงสะพานไปก่อน ต่อ
They were rolling up the I jump right through your window and you know it.